สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาส่องธนบัตร 20 บาทพอลิเมอร์ให้ชมนะครับ ขยายขึ้นมานะครับด้านในตัวเลขนะครับก็จะมีลวดลายสวยงามนะครับวันนี้ก็จะมาส่องให้ชมนะครับ นี่ครับลวดลายนะครับมีความสวยงามคมชัดนะครับ ต่อมานะครับเป็นตัวเลข 20 อาราบิกนะครับ ลวดลายนะครับที่อยู่ด้านในตัวเลขนะครับ มีความสวยงามคมชัดนะครับวันนี้ก็มาส่องให้ชมนะครับ ต่อมานะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับลวดลายที่อยู่ด้านในนะครับ ตรงกลางนะครับก็เป็นตัวเลข 20 อาราบิกนะครับ ต่อมานะครับด้านบนนะครับพระครุฑพ่านะครับ รายละเอียดสวยงามคมชัดนะครับ ตรงนี้นะครับอักษรข้อความรัฐบาลไทยนะครับ ด้านในตัวอักษรนะครับ ลวดลายสวยงามนะครับวันนี้ก็มาส่องให้ชมนะครับ ต่อมานะครับด้านล่างนะครับอักษรข้อความ 20 บาท นะครับด้านในตัวอักษรนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับ มีความสวยงามนะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่านะครับก็จะมองไม่เห็นนะครับวันนี้ก็มาส่องให้ชมนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตร 20 บาทพอลิเมอร์ในสมัยรัชกาลที่ 10 ไม่ผ่านการใช้นะครับ ด้านบนธนบัตรนะครับไม่มีอักษรเบรลนะครับ ส่วนด้านข้างธนบัตรนะครับ ไม่มีเส้นเฉียงนูนใสนะครับ สำหรับเส้นเฉียงสีเขียวนะครับมี 10 เส้นนะครับ พลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับ มุมซ้ายด้านบนนะครับเป็นพระครุฑพ่านะครับ นี่ครับลวดลายสวยงามคมชัดนะครับ ต่อมานะครับเป็นตัวเลข 20 อาราบิกนะครับ อันนี้ก็เป็นลวดลายที่อยู่โดยรอบตัวเลขนะครับ ต่อมานะครับตรงนี้นะครับ เป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามและพระบรมมหาราชวังนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นตัวเลข 20 ไทยนะครับ ต่อมานะครับตรงนี้นะครับเป็นลายไทยนะครับ มีความอ่อนช้อยสวยงามนะครับวันนี้ก็จะมาขยายให้ชมนะครับ นี่ครับลายเส้นนะครับมี ความละเอียดสวยงามนะครับเส้นจะคมชัดนะครับ ภาพตรงนี้นะครับเป็นภาพจากบทละครเรื่องอีเหนานะครับ ต่อมานะครับตรงนี้นะครับก็เป็นพระแสงจากพระแสงตีนะครับ เป็นสัญลักษณ์ประจำราชวงศ์จักรีนะครับ นี่ครับขยายขึ้นมานะครับรายละเอียดสวยงามคมชัดนะครับ ธนบัตร 20 บาทพอลิเมอร์ตรงกลางธนบัตรนะครับ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 และพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่ 2 นะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับไม่ผ่านการใช้นะครับรายละเอียดสวยงามคมชัดนะครับ ธนบัตร 20 บาทพอลิเมอร์นะครับ สีของธนบัตรเป็นสีเขียวนะครับ สะอาดสวยงามสบายตานะครับ ด้านหน้าธนบัตร พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ธนบัตร 20 บาทพอลิเมอร์นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีช่องใสสามารถมองทะลุผ่านได้ทั้งสองด้านนะครับ ภายในช่องใสนะครับก็จะมีตัวเลข 20 อาราบิกนะครับเป็นตัวเลขนูนนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับก็เป็นช่องใสสามารถมองทะลุผ่านได้ทั้งสองด้านนะครับ ตรงกลางนะครับก็จะมีตัวเลข 20 อาราบิกนะครับ นี่ครับเอียงธนบัตรไปซ้ายไปขวานะครับ เปลี่ยนสีได้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ